สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้สายก็เก็บบรรยากาศหน้าบ้านมาฝากนะคะ เมื่อคืนฝนตกและตอนเช้าก็มีฝนตกเล็กน้อย เป็นอย่างไรบ้างคะทางนู้นขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะคะ วันนี้สายก็นำผ้าไหมสวยๆนะคะ เป็นไหมบ้านทางพุ่ง งานสวยมากแล้วก็ราคาไม่แพงด้วย อาบน้ำยาพร้อมส่งนะคะ เพราะว่ากำไรอยู่ที่การอาบน้ำยา เพราะว่าทุกท่านที่ซื้อไปพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ ชิ้นแรกนั้นก็จะเป็นงานสองตะกอสวยมากๆค่ะ เป็นไหมบ้านสาวมือทางพุ่งด้วย เนื้อนิ่มเงาสวยนะคะ ชิ้นนี้เรียกว่าลายตะวันฉายนะคะ งานสวย มีมิติข้างในใส่แล้วนุ่ม อ่าขนาดของผ้านั้นหนึ่งคูณสองเมตรนะคะ ไม่แพงค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท พร้อมใช้งานได้เลย เพราะว่าสายก็จะอาบน้ำยาให้ งานสวยมากๆ ยิ่งซักยิ่งสวยยิ่งนิ่ม ยิ่งใช้ยิ่งติดใจนะคะ เป็นไหมบ้านสาวมือ มีกลิ่นหอมนะคะ ถ้าไหมบ้าน อ่าดูใกล้ๆก็ยิ่งสวยนะคะ เนื้อเงาสวยมากๆค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทไม่แพงนะคะ ปกติแล้วก็จะ สองพัน กว่า แต่ว่าช่วงนี้บอกตรงว่าขายของยากมาก สายก็อยากจะช่วย อ่าคนที่ฝากขายนะคะ แพงไปเขาก็ไม่มีคนซื้อถูกไปเราก็อยู่ไม่ได้ ก็คนละครึ่งทางนะคะ ทักทายสอบถามได้นะคะ อ่าสำหรับผ้าสบายขิดนั้นก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ขนาดของผ้านั้น อ่าความกว้าง อ่าสิบเก้า เซนติเมตร ส่วนยาวนั้น สอง เมตร อ่าสิบ เซนติเมตร สวยงามมากๆค่ะ ใครยังไม่มีสบายขิด อ่าก็มาอ่าทักทายสอบถามได้สวยจริงๆนะคะ ต้องมีนะคะชิ้นนี้สวยงามมากๆค่ะ ใส่คู่กันแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเออมันเข้ากับในยุคโบราณแต่มีความงดงามอ่าด้วยนะคะ ถึงจะเป็นสมัยใหม่แต่เราก็ไม่ทิ้งอ่าวัฒนธรรมเก่าๆสบายขิดสวยนะคะ ทักทายสอบถามอ่าราคาก็พูดคุยกันได้ ชิ้นที่สองนะคะก็เป็นงานสองตะกอเช่นกันนะคะ ไหมบ้านสาวมือนะคะ เนื้อแน่นหนานะคะ ชิ้นนี้จะมีเส้นไหมที่ หนากว่าเนื้องานก็จะหนานะคะ เงาสวย เรียกว่าลายใบไม้นะคะ ชิ้นนี้สวยแบบมีมิติเช่นกัน มีเจือยด้วยใครชอบความหนาแน่นก็ต้องเป็นชิ้นนี้ ยิ่งซักยิ่งใส่ยิ่งนุ่มนะคะสำหรับไหมบ้าน และหมู่บ้านนี้เขาก็จะเลี้ยงไหมเองสาวมือเองด้วย เขาก็จะใช้ไหมเส้นเล็กในการทอ ก็จะมีความนิ่มนะคะ อาบน้ำยาจะนิ่มมากๆ ขนาดของผ้านั้นหนึ่งคูณสองเมตรนะคะ วันนี้อ่าทรายถ่ายเมื่อวานก็มีลมแรงมากในช่วงเช้าตื่นขึ้นมาก็มีฝนตกบรรยากาศดีมากๆค่ะ อาบน้ำยาพร้อมส่งทุกชิ้นงานนะคะ เนื้องานสวยไม่สวยไม่เอามาลงแน่นอน ราคาก็ไม่แพงด้วยช่วงนี้เข้าใจนะคะทุกท่านเป็นอย่างไรเพราะว่าโควิดระบาดเราก็ต้องอยู่บ้าน รายได้เราก็จะมีน้อย ในชิ้นที่สามนะคะ เรียกว่าลายน้ำไหลสวยนะคะ สีคมชัดมากๆค่ะ เนื้องานแน่นหนาเช่นกัน ใครใส่ก็สวยเพราะว่าเป็นแนวตั้ง เนื้องานแน่นหนาแล้วก็ลายคมชัดสวยนะคะ ชิ้นนี้มีลายประยุกต์ข้างในมองแล้วมีมิติสวยมากๆค่ะ หลากหลายสีสันแล้วก็สามารถใส่เสื้อได้หลากสีด้วยอ่าสายจะเน้นเรื่องการสวมใส่ที่สบายเป็นไหมที่อ่าเป็นไหมบ้านทางพุ่ง เพราะว่ายิ่งใช้ยิ่งสบายยิ่งนุ่มยิ่งเย็นนะคะสำหรับไหมบ้านนะคะ เนื้องานคุณภาพแน่นอนค่ะ เพราะว่าเป็นไหมบ้านสาวมือก็จะมีความนุ่ม สายก็อาบน้ำยาให้ทุกท่านที่ซื้อนะคะ เพราะว่างานฝากขายแต่ว่าเราก็รับผิดชอบให้ พร้อมที่จะใช้งานได้เลยค่ะ ลายน้ำไหลสวยมากๆค่ะ สังเกตให้ดีนะคะ ก็จะมีลายเล็กๆ ข้างในเป็นลายตะขอเจ้า เป็นลายประยุกต์หลายลาย มารวมกันทำให้เกิดสีสันที่สวยงามค่ะ แล้วก็เป็นลายเส้นยืน ใครใส่ก็หุ่นดีนะคะ ทักทายมาได้นะคะ
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every time I walk into the room, you know you want what I have, I have. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. Moving in, moving on. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. But you love me like that.
มาชมความงามในชิ้นที่สี่ถ่ายรูปออกมาไม่สวยนะคะ แต่ว่างานจริงสวยมากๆค่ะ เป็นงานสองตะกอก็จริงนะคะ แต่ว่าเนื้องานแน่นหนาเพราะว่าเส้นไหมที่ใช้นั้นเป็นเส้นใหญ่สาวมือนะคะ เรียกว่าลายนาคน้อยนะคะ ชิ้นนี้เนื้องานมาตรฐานนะคะ เพราะว่าใช้ไหมบ้านทางพุ่ง เนื้อหนาแน่นแล้วก็อาบน้ำยานั้นจะเงาสวยนิ่มด้วย ขนาดของผ้านั้นหนึ่งคูณสองเมตรนะคะ เรียกว่าลายนาคน้อยนะคะ สีนั้นจะสวยมากกว่าที่ถ่ายนะคะ เพราะว่าถ่ายออกมาก็จะไม่สดใสเท่าตัวจริงนะคะ สนใจสอบถามได้ทักมาได้ งานวันนี้เน้นไหมบ้านทางพุ่งที่มีความหนาแน่นด้วย แล้วก็ราคาไม่แพงสายอาบน้ำยา พร้อมส่งทุกชิ้นงานเลยนะคะ ซื้อแล้วติดใจแน่นอนค่ะ ราคาไม่ถึง สองพัน แต่ว่าคุณภาพงานยิ่งใช้ยิ่งนุ่ม ยิ่งสวยใช้บ่อยๆก็ยิ่งจะดีนะคะ เพราะว่าจะทำให้นุ่ม ชิ้นสุดท้ายนะคะ เรียกว่าลายระเบิด เป็นงานสีตะกอนะคะ เป็นลายสำหรับจังหวัดสุรินทร์ก็จะรู้จักเรียกว่าระเบิดนั้นก็จะเป็นผ้าไหมที่ เอ่อทรายก็พูดถูกหรือเปล่า เป็นผ้าไหมประจำจังหวัดสุรินทร์เช่นกันนะคะ ลายระเบิดนี้เป็นงานที่ทำยากเป็นงานสีตะกอ เนื้องานดูสวยนะคะ เรียบหรูแล้วก็ใส่นั้นจะดูมีเสน่ห์นะคะ เพราะว่าจะมีมิติข้างในเป็นสีม่วงสีแดง แล้วก็จะมีสีอื่นๆที่ผสมผสานกันเล็กน้อยออกมาแล้วเงาสวยมากๆค่ะ เจ้าของงานบอกว่าเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ทรายก็ไม่แน่ใจเพราะว่าทรายก็ไม่ใช่คนทอนะคะ แต่เนื้องานสวยแน่นหนาเช่นกัน เป็นงานสีตะกอ ราคาเบาๆมากค่ะ สองพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ลายระเบิดดูแล้วสวยมีเสน่ห์นะคะ ดูเรียบแต่ว่าจริงๆแล้วยิ่งมองยิ่งสวยมากๆค่ะ สนใจสอบถามได้นะคะ ราคานั้นก็ สองพันสองร้อย บาท ไม่แพงค่ะ เป็นงานสวยเรียบหรูนะคะ ชิ้นนี้ ขนาดของผ้านั้น หนึ่งคูณสอง เมตรนะคะ สอบถามมาได้ค่ะ ไม่ซื้อไม่เป็นไร เน้นไหมบ้านสาวมือทางพุ่งนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมมากๆค่ะ
Light bulb goes off in your head. You say I'm a little odd. I love to make a mess. Guess I'm a little, guess I'm a little. Light.